บิเอลซ่าเผยทริคปลดล็อกดาร์วินฟอร์มดุโรมาโน่ไม่ปัดข่าวเอเซ่หงส์สนคอซูนู สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 28 มิถุนายนกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้มีเรื่องราวลิเวอร์พูลมาฝากกันเพียบเลยแม้ว่าจะมาช้าหน่อยนะครับ วันนี้ไฟหมู่บ้านดับนะครับ เลยทำได้ช้านะครับแต่ไม่เป็นไร ข่าวยังคงมาแบบจัดเต็มนะ โดยเฉพาะเรื่องราวของดาร์วินที่ระเบิดฟอร์มในทีมชาติไม่หยุดจริงๆ ทริคในการระเบิดฟอร์มทีมชาติ บิเอลซ่าครับกุนซือของทีมออกมาเปิดเผยว่าเขามี trick อะไร เขาแนะนำอะไรกับเราได้บ้าง เดี๋ยวมาพูดคุยกัน ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อย รวมไปถึงพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100%สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 ครับ เริ่มต้นนะครับ ทีมชาติครับ อุรุกวัยนะในศึกโคปาอเมริกาครับ นัดที่2เนี่ยของรอบแบ่งกลุ่มนะถล่มโบลิเวียไป 5-0 โอ้โห ดาร์วินนูนเญซยิงลูก 2-0 ครับในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครึ่งแรกนำ 2-0 ครึ่งหลังมาบวกอีก 3 ลูกเป็น 5-0 แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยไม่มีชื่อของดาร์วินนูนเญซบน scoreboard แต่ การยิงประตูได้ของนูนเญซก็เพียงพอที่จะบอกได้ว่าในทีมชาติดุจริงๆ ดุมากๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเรานับ 7 เกมหลังสุดทุกรายการ ของนูนเญซในทีมชาติ ก็คือมีทั้งอุ่นเครื่องทั้งอะไรก็ต่างๆนานารวมกันทั้งอุ่นเครื่องทั้งบอลทัวร์นาเมนต์น่ะ7เกมหลังสุดในทีมชาติ นูนเญซ ยิงทุกนัด 7 เกมรวดแล้ว เท่านั้นยังไม่พอไอ้7เกมที่ว่านี้ถ้าแบ่งเป็นประตูก็คือยิงไว้10 ประตูจาก 7 เกม ไล่ตั้งแต่เกมล่าสุดคือโบลิเวียยิงลูกหนึ่งเกมที่แล้วคือปานามาลูกหนึ่งเกมกับเม็กซิโกก่อนอันนี้3เมล็ดเป็นเกมอุ่นเครื่องโบลิเวียก่อนหน้านี้เคยเจอกันมาทีนึงก็ยิงไป2ลูกอาร์เจนตินายิงลูกหนึ่งบราซิลยิงลูกหนึ่งแล้วก็โคลัมเบียลูกหนึ่งนี่คือ7นัดที่ยิงรวดแล้วก็เป็น10ประตูใน7นัด นี่คือฟอร์มที่ระเบิดฟอร์มสุดๆเลยนะครับของดาร์วินนูนเญซนะฮะเห็นไหม ขณะเดียวกันครับ อ่ะ ลูกยิงเมื่อเช้านี้นะไม่รู้เปิดให้ดูก็คือเนี่ยเป็นการ อุรุกวัยเล่นเกมโต้แล้วคนจ่ายเนี่ยคือแทงตัดหลังนี่มันคือจุดเด่นของนูนเญซจริงๆไอการวิ่งตัดหลังแล้วออกตัวด้วยความเร็วแบบนี้ แล้วก็แต่ว่ายิงด้วยซ้ายลูกนี้คือแบบยัดเสาแรกเลยนะฮะเรียกว่าคมกริบเลยนะฮะเป็นไง นะครับตัวนูนเญซเองมีสัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการด้วยนะครับของลิเวอร์พูลนะจริงๆสัมภาษณ์กับสื่ออื่นแหละแต่เว็บไซต์ทางการไปแคปตรงที่เขาพูดมาเขาก็บอกว่า เขาได้รับสวมเสื้อเบอร์ 9 กับลิเวอร์พูลเนี่ยเขายังไม่ยอมแพ้นะเขามันเป็นความภาคภูมิใจที่เขาได้สวมเสื้อเบอร์ 9 ที่มีผู้เล่นระดับตำนานของลิเวอร์พูลใส่กันมากมายเขาก็จะแบบพยายามสู้ต่อเพื่อสีเสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับ นี่ครับ doing the best I can bring joy the club and fan จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อทำให้ ให้ความสุขกับแฟนบอลกับสโมสรให้ได้อะไรแบบนี้ แล้วเขาก็พูดถึงไอดอลนะครับไอดอลของเขาตลอดกาลคือหลุยส์ซัวเรสเขาบอกเลยนะเป็น role idol ของเขาคือแน่นอนกองหน้าในทีมชาติอุรุกวัยเนี่ยจริงๆยังมีคาวานี่เนาะที่เป็นตำนานอีกคนหนึ่งเขาบอกคาวานี่เขาก็ชอบมากๆแต่แบบคนที่เขาดำเนินตามรอยเลยแบบดูตัวอย่างตามเลยก็คือเป็นหลุยส์ซัวเรสมากกว่านะฮะอันนี้ก็คือที่เขาพูดเอาไว้ ทีนี้มาดูกันที่เคล็ดลับครับ ของมาเซโล บิเอลซ่ากุนซือทีมชาติอุรุกวัยครับว่าทำไมไปเล่นอุรุกวัยแล้วดุจังแต่เล่นลิเวอร์พูลทำไมแบบ มีทั้งช่วงดีแล้วก็ช่วงไม่ดีอย่างล่าสุดเนี่ย นูนเญซเนี่ยมันไม่ยิงกับลิเวอร์พูลมา2เดือนแล้วมั้งไอตอนก่อนช่วงปิดซีซั่นอะ ไม่ยิง2เดือนได้แล้วก็โดน drop ด้วยใช่ไหม แต่กับอุรุกวัยทำไมยิงได้ต่อเนื่องอ่ะบิเอลซ่าบอกแบบนี้ครับ นะ บิเอลซ่าบอกว่าดาร์วินอ่ะ คือผู้เล่นที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไป สนับสนุนอะไรเขามากมายไม่จำเป็นต้องไป support อะไรขนาดนั้นเยอะหรอก แบบไม่ต้องไปพูดให้กำลังใจไม่ต้องอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ทุกคนต้องรู้ว่าการที่เขาเล่นกับลิเวอร์พูลมันสำคัญและมันยิ่งมันใหญ่มากๆนะแต่มันก็เป็นเหมือนวัฏจักร มันจะมีช่วงที่เขายิงได้นะนูนเญซยิงได้ต่อเนื่องแล้วก็จะหยุดทำประตูไปแต่ปัญหาก็คือเวลาเขาหยุดทำประตูเมื่อไหร่คนก็จะถามว่าทำไมเขาหยุดทำประตูนี่คือสิ่งที่ เขาต้องรับมือในโลกของฟุตบอลนะครับสิ่งเดียวที่ผมกังวลนะเบียซ่าบอกสิ่งเดียวที่ผมกังวลก็คือ เขาอะทำสิ่งพิเศษมาโดยตลอดเลยไอ้คือแบบเขามีจุดเด่นในเรื่องของการวิ่งตัดหลังการหาโอกาสยิงได้แบบต่อเขาเป็นคนหาโอกาสยิงได้เยอะอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งพิเศษของเขาความเร็วของเขาอะไรที่เขามีอยู่แล้ว แต่เขาจะทำแบบนี้ ได้มากที่สุด ไปเรื่อยๆไหมอันนี้คือสิ่งที่เขากังวลถ้าทำไปได้เรื่อยๆไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็สิ่งสำคัญต่อจากนั้นก็คือ การเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตู การกำหนดทิศทางการเลือกช็อตจบสกอร์การเลือกพื้นที่ที่จะยิงขอแค่ให้เขาเลือกให้เหมาะสมในแต่ละช็อต ให้ได้มากที่สุดก็พอแต่สิ่งอื่นที่มันเป็นสิ่งยอดเยี่ยมของเขาอะทำไปไอการหาตำแหน่งความเร็วความแข็งแกร่งอะไรของเขาเนี่ยทีมได้ทำได้ดีทำต่อไปแต่จุดอื่นที่ปรับก็ต้องปรับตรงนี้ บิเอลซ่ายืนยันเขาบอกว่าผมขอยืนยันนะว่า มันจะมีเรื่องหนึ่งที่คนอื่นอาจจะมองแตกต่างจากผมคนอื่นอาจจะมองว่า กองหน้าตัดสินกันที่ประตูถ้าไม่ยิงประตูกองหน้าคนนี้ไม่มีความหมายไม่มีมูลค่าไม่มี value นะครับแต่บิเอลซ่าบอกกับสื่อว่าไม่จริง ในมุมของผมผมอาจจะมองต่าง ยิงได้ก็คือยิงได้ยิงไม่ได้ก็คือยิงไม่ได้ไม่มีกองหน้าคนไหนบนโลกใบนี้ที่จะไม่เคยยิงประตูพลาด ทุกคนยิงประตูพลาดได้ทุกคนทำประตูได้แต่การทำประตูพลาดไม่ได้แปลว่าคุณลืมวิธีการจบสกอร์ไม่ คุณรู้อยู่แล้วว่าวิธีจบสกอร์เป็นยังไง นะแต่มันคือเรื่องปกติของโลกฟุตบอลที่มันจะมีช่วงที่คุณพลาดขออย่างเดียว นะขอแค่คุณก้มหน้าก้มตาต่อไปและที่สำคัญครับบิเอลซ่าบอกคือขอแค่ให้ทีม พยายามป้อนบอลให้นูนเยสไปเรื่อยๆคนที่จะแก้ไขปัญหานี้มันจะมีแค่ตัวนูนเยสเองเท่านั้นไม่ใช่คนอื่น แต่การจะแก้ไขปัญหานั้นได้ ป้อนโอกาสไปเรื่อยๆพยายามสร้างสรรค์โอกาสให้กับนูนเยสเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเขาจะแก้ตัวของเขาเองแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาสู่ในเส้นทางการทำประตูของเขาเองนี่คือสิ่งที่บิเอลซ่าแนะนำ ถึงฟอร์มของดาร์วินนูนเยสนะครับนี่เมื่อเช้านี้เพิ่งยิงด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็ลองแสดงความเห็นเข้ามา คืนนี้คืนวันศุกร์ไม่มีโปรแกรมบอลครับแฟนบอลก็อาจจะได้พักกันหน่อยแต่ว่าวันเสาร์เนี่ยตอนเช้าครับ 8 โมงเช้าถ้าใครอยากเชียร์ บราซิลก็คือเชียร์ 8 โมงเช้าเนาะแต่ถ้าตี 5เนี่ยมาเชียร์หลุยส์ดิอาร์ตครับโคลอมเบียเนาะแต่บราซิลก็จะเป็นอาริซงเบเกอร์ใช่ไหมส่วนตอนดึกนะ 5 ทุ่มกับตี 2ของวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เยอรมันเดนมาร์ก ก็ว่ากันไปนะฮะวันเสาร์ก็จะมีโปรแกรมให้ดูกัน <coughs> ใกล้ช่วงโปรแกรมแล้วนะฮะ ก็หาใครที่ต้องการหาป๊อปคอร์นอร่อยๆกินนะครับผมแนะนำป๊อปคอร์นเมเจอร์ ที่ส่งตรงจากโรงหนังนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันจากโรงหนังนะป๊อปคอร์นเดลิเวอรี่นั่นเองนะครับช่วง flash sale นะครับจนถึงสิ้น 14 กรกฎาคมก็ประมาณสิ้นทัวร์นาเมนต์ยูโรเลยนะฮะใครแบบอยากได้ป๊อปคอร์นมากินกับครอบครัวถังใหญ่ๆแบบที่ผมอยู่ด้านหลังผมนี้เนี่ยผมขอเอามาข้างหน้าจาก330 บาท flash sale ครับนะเหลือ199 บาทเพียงสั่งที่ Line Man ครับสั่งที่แอปพลิเคชัน Line Man นะ ก็ตามสาขาของเมเจอร์นะฮะนี่ครับ พวกรัชโยธินสุขุมวิทเมเจอร์รังสิตเมเจอร์งามวงวานแครายอะไรพวกนี้นะฮะลอง search ดูใน Line Man แล้ว search ว่าป๊อปคอร์นเมเจอร์นะผมเชื่อว่า ได้สนุกอร่อยกับป๊อปคอร์นในช่วงดูบอลแน่นอนครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะช่องทางการเข้าไป สั่งซื้อได้ด้วยนะครับแบบ Delivery ถึงบ้านเลยนะครับ199 บาทได้ถังเบิ่มเลยนะฮะ ป๊อปคอร์นเมเจอร์ฮะส่วนเรื่องราวของเซฟานบายเซติดครับ อันนี้เอาข่าวดีมาฝากเพื่อนๆเป็นข่าวดีสั้นๆบายเซติด เหมือนข่าวล่าสุดเขาจะไม่ติดทีมชุดโอลิมปิกครับ ไม่ติดทีมชุดโอลิมปิกของสเปนก็เป็นข่าวดีที่ไม่ต้องไปเล่นโอลิมปิก ทำให้ในการ pre-season รอบนี้แน่นอนครับถ้าเราดูตามทิศทางกระแสข่าวเนาะลิเวอร์พูลโอกาสซื้อกองกลางตัวรับเนี่ยน่าจะน้อยน้อยน้อยถึงน้อยมากเลยนะ หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นมันจะเป็นโอกาสของบายเซติดละในช่วงที่คุณจะได้มารายงานตัวฝึกซ้อมแล้วก็ pre-season ให้สล็อตได้เห็นฝีเท้ากันละ ให้เห็นฝีเท้ากันแบบเต็มๆละถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยผมว่าเขาก็มีลุ้นที่จะแบบเป็นหนึ่งในตัวที่สลับเล่นกับเอนโดได้หรือเปล่าเนี่ยและการที่เขาไม่ต้องไปเล่นโอลิมปิกนะมันทำให้เขาได้ทำงานกับสล็อตเต็มๆผมก็แอบเอาใจช่วยนะฮะว่าขอให้ pre-season นี้ปังๆนี่จะเป็น pre-season ครั้งแรกด้วยมั้งเนี่ยนะครับ เพราะว่า pre-season ที่แล้วอ่ะเจ็บ นะ มีมาซ้อมแหละแต่ไม่ได้เล่นนะฮะแต่ขอ pre-season นี้น่าจะได้เล่นนะฮะ ส่วนคิมมิดครับก็ เป็นข่าวกับเราอยู่ว่าแวบเหมือนกันนะฮะล่าสุดเนี่ยมีบิลครับสื่อในเยอรมนีบอกถึงค่าตัวครับว่าบาเยิร์นตั้งค่าตัวไว้แล้วถ้าเป็นเงินยูโรเนี่ยก็คือประมาณค่าตัวไม่แพงนะสัญญาเหลือปีเดียวตั้งแต่อายุ29แล้ว30ถึง40ล้านยูโรแปลงเป็นเงินปอนด์ครับก็คือ25ถึง34ล้านปอนด์เท่านั้น25ถึง34ล้านปอนด์ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะแต่ไอ้ที่แพงคือค่าเหนื่อยรับปัจจุบันอยู่กับบาเยิร์นอยู่ 300,000 คือถ้าย้ายผมว่าเขาก็ต้องรับไม่ต่ำกว่าเดิม นี่คือจุดที่ถ้าใครจะซื้อนะก็ต้องดูให้ดีครับ นะครับ ส่วน กองหลังคนนี้ครับวันนี้เป็นข่าวกับเรานะ โอดิรอนคอสซูนูนะครับรายงานจาก The Daily Briefing นะฮะ รายงานจาก Daily Briefing ของ Caught Offside เขาบอกว่าลิเวอร์พูลแมนยูรวมไปถึงนิวคาสเซิลคือ 3 ทีมที่สนใจในการดึงตัวโอริออนคอสซูนูกองหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์ของเลเวอร์คูเซ่นนะฮะคนนี้ ในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่าวางคอสซูนูเป็นเป้าที่สูงมากๆ ก็ใช้คำว่า nearly top of target อ่ะ คือถ้ามีร่างรายชื่อขึ้นมาก็คืออยู่บนๆอ่ะไม่รู้อันดับ 1 2 3 ไม่รู้อันดับไหนแต่เขาเหมือนกับแบบเขาบอกว่าอยู่อันดับบนๆในตำแหน่ง list รายชื่อกองหลังเลยนะ ทั้งนี้สาเหตุที่ทั้ง 3 ทีมสนใจกองหลังคนนี้นอกจากฝีเท้าที่ดีเนาะพิสูจน์ตัวเองกับเลเวอร์คูเซ่นและได้แชมป์ ไร้พ่ายในบุนเดสปีที่แล้วด้วย อายุก็น้อยอายุไม่เยอะอายุ 23 ปีนะ อีกหนึ่งที่จุดที่น่าสนใจคือเรื่องของค่าตัวเขาบอกว่าค่าตัวจับต้องได้ครับ ค่าตัวจับต้องได้ค่าตัวไม่โอเวอร์กองหลังบางคนค่าตัวแม่งทะลุหลอดประหลอดไปแล้ว อ่ะอย่างเช่นแมนยูเขาอยากได้จาราดเบนวาร์ดอย่างเงี้ยเบนวาร์ดอ่ะเอเวอร์ตันตั้งไว้70ล้านปอนด์แต่เนี่ย38ล้านปอนด์เองเห็นปะถูกกว่ากันเยอะเลย ทีเนี้ยปัจจุบันเลเวอร์ครับพยายามยื่นสัญญาใหม่ให้กับคูซูนูนะครับแต่ว่าคอซูนูเนี่ยยังไม่ตอบรับข้อเสนอตรงนั้นนะนักเตะเปิดโอกาสในการย้ายครับ นักเตะเปิดโอกาสในการย้ายแล้วก็ค่าตัวอย่างที่บอกคิดเป็นเงินปอนด์เลยก็คือ38ล้านปอนด์เท่านั้น นะก็รอดูอัปเดตความคืบหน้าหรือว่าสื่อที่มันน่าเชื่อถือกว่านี้ว่าจะมีอัปเดตอะไรกันในอนาคตอีกหรือไม่นะครับส่วนโรมาโน่ครับก็อัปเดตสั้นๆเกี่ยวกับริคาโดคาราฟิโอรีนะครับกองหลังโบโลญญาของทีมชาติอิตาลีนะฮะล่าสุดเนี่ยคือทางโบโลญญาต้นสังกัดเหมือนกับทำใจไว้แล้วว่า ตอนแรกอยากล้างเอาไว้แต่ว่าทำใจแล้วว่าหลังศึกยูโรเนี่ยโอ้โหทีมสนใจมันเยอะจริงๆดูทรงแล้วไม่น่ารอด ก็จะพยายามเอาเงินให้ได้มากที่สุดอะถ้าจะขายจริงๆก็เอาแบบต้องเป็นเงินก้อนโตนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมารอดูหลังศึกยูโรครับถึงจะชัดเจนนะครับว่าใครจะได้คาราฟิโอรีไปนะฮะ ส่วนสื่อเดอะไทม์นะครับรายงานโดยแกรี่จาคอบนะครับก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลแล้วก็อีกหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสนใจคาราฟิโอรีจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลสเปอร์นิวคาสเซิลไบรตันเวสต์แฮมโอ้โหสนใจกองหลังคนนี้กันเพียบเลยนะ ส่วน ไรยันเอ็ดนูรินะครับแบ็กซ้ายตัวเก่งของวูฟแฮมตันเนี่ยล่าสุดมันมีคนที่แหมต้องบอกว่าไม่ใช่คนดังเท่าไหร่นะ ผู้ติดตามในโลกออนไลน์แค่ 2,400 แต่ว่า <coughs> เขารายงานอ่ะเขาชื่อว่า Tempo TDD เขารายงานแบบ Exclusive ว่า มีหลายทีมสนใจในตัวของเอ็ดนูรินะคนนี้เป็นแบ็กซ้ายนะมีเชลซีมีแมนซิตี้มีลิเวอร์พูลแต่ลิเวอร์พูลคือทีมเต็ง บอกแบบนี้เลยว่าลิเวอร์พูลคือทีมเต็งในบรรดาทีมเหล่านี้ที่จะได้ตัวของเอ็ดนูริผมก็ไม่รู้ว่ายังไง เพราะว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มี เขาเรียกว่า ถ้าเราอิงตามสายข่าวลิเวอร์พูล สายข่าวลิเวอร์พูลยังไม่ได้พูดถึงการเสริมแบ็กซ้ายเลยแต่ว่ามันมายังไงเนี่ยตรงนี้แต่ทีเนี้ยคนเนี้ยคุณเทมเปอร์ทอสเนี่ยเขาคือคนที่ ต้องสนิทหรือเปล่าเพราะไปขอสัมภาษณ์ตัวของ เอ็ดนูริได้เนี่ยเขาเคยมีทำคลิปไว้เมื่อ7 เดือนที่แล้วครับ7 เดือนที่แล้วทำคลิปสัมภาษณ์ เอ็ดนูริเอาไว้แบบสัมภาษณ์ exclusive เลย32 นาทีหลายๆเรื่องอะไรแบบนี้นะฮะ เนี่ยแล้วก็ในรูปถ่ายเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปโปรไฟล์เขาก็ถ่ายคู่กับเอ็ดนูริด้วยเห็นไหม ดังนั้นเนี่ย เขาก็อาจจะมีความใกล้ชิดกับเอ็ดนูริหรือเปล่าตรงนี้ก็ประมาทไม่ได้แต่เอาเป็นว่าเบื้องต้นให้เรากรองไว้ก่อนแล้วก็จัดอยู่ในฐานะลือไปก่อนแล้วกันแต่แค่ว่ามันมีจุดน่าสนใจตรงประมาณอย่างนี้ส่วนข่าวกับผู้รักษาประตูครับแน่นอนเราต้องสอดส่องไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะมีใครมายื่นซื้อเคเลเฮอร์แล้วเคเลเฮอร์ย้ายไหมถ้าไม่ย้ายก็ว่ากันไปแต่ถ้าย้ายมันจะต้องซื้อมือ2เข้ามาแทนที่ซึ่งล่าสุดเป็นข่าวกับคนที่ชื่อว่าเบนโต้นะฮะ เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลด้วยเนี่ยติดทีมชาติไปด้วยเป็นสำรองอาริซงเบเกอร์อยู่เนี่ยเบนโต้เป็นผู้รักษาประตูของสโมสรแอตเลติโกพานาเรนเซ่นะครับสโมสรในบราซิลนะฮะซึ่งล่าสุดนะครับสื่ออย่าง Globo Esporte สื่อบราซิลสื่อดังนะครับเจ้านี้เขาบอกว่าอินเตอร์มิลานที่สนใจตัวเบนโต้ก่อนนะเนี่ยถอนตัวไปแล้วเพราะว่า เหมือนกับราคาแพงไปยื่นไป15 ล้านแอตเลติโกพานาเรนเซ่ไม่ยอมขาย15 ล้านยูโรก็ประมาณ13 ล้านปอนด์เนี่ยไม่ขาย ทำให้เขาเปลี่ยนไปซื้อคนอื่นแทน นะเปลี่ยนไปซื้อโจเซฟมาร์ติเนสของเจนัวแทนก็คืออินเตอร์ไปเอาโกคนอื่นแทนแล้ว ทำให้ตอนนี้ก็ ต้องรอดูว่าจะมีใครมายื่นจริงจังไหมแต่ทีมที่สนใจเขาบอกว่ามีลิเวอร์พูลครับเห็นไหม เขาเขียนลิเวอร์พูลมาเลยลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่สนใจนะในอังกฤษนะแล้วก็รวมไปถึงมีเบนฟิก้า ของโปรตุเกสด้วยที่สนใจตัวของเบนโต ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะ scout อยู่จริงๆนะฮะให้ดูหน้าค่าตากันนะ หน้าตาดีนะเนี่ยอายุ 25 ปีครับเป็นโกชาวบราซิลเหมือนกันนะครับเหมือนกับอาริซงเบเกอร์นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวรอดูอนาคตแล้วกันนะฮะเรื่องราวของบาร์เซโลนากับหลุยส์ดิอาร์ตอัปเดตแบบสั้นๆที่สุดมันยังไม่ได้อัปเดตเยอะครับมันยังคงค่อนข้างอยู่กับที่พอสมควร รายงานจากมุนโดเดปอร์ติโบโดยสายข่าวระดับ tier top อย่างเฟอร์นันโดโปโรนะครับสายข่าววงในบาร์ซ่าบอกว่าหลุยส์ดิอาร์ตยังคงเป็นคนที่ผอ.กีฬาของบาร์เซโลนาเดโก้นะครับวางว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง เพียงแต่ว่าเงื่อนไขมันอาจจะเป็นประมาณนี้ ถ้าขายลาฟินยาได้ ถึงจะมีเงินไปซื้อ ตัวของหลุยส์ดิอาร์ตได้เพราะราคาของหลุยส์ดิอาร์ตเชื่อว่าน่าจะแพงกว่า ราคาของ นิโก้วิลเลียมส์ คือเป้าอันดับหนึ่งเป็นหลุยส์ดิอาร์ตแต่ต้องขายราฟินยาให้ได้ แต่ถ้าขายราฟินยาไม่ได้ อาจจะต้องหันไปหานิโก้วิลเลียมส์ที่ราคาถูกกว่า และเด็กกว่า แต่ค่าเหนื่อยอาจจะแพงกว่านิโก้วิลเลียมอาจจะค่าเหนื่อยแพงกว่าหลุยส์ดิอาร์ตอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บาร์ซ่าเขาก็เล็งไว้ 2 คนนี่แหละ แต่อันดับหนึ่งยังคงเป็นหลุยส์ดิอาร์ตนะครับ ส่วนบรูโน่อาดาเด้นะครับสายข่าวบราซิล แล้วก็สายข่าวโปรตุเกสเขาจะไปแม่นยำสองสายนี้นะบรูโน่อาดาเด้เขียนในเว็บไซต์ UOL Esporte นะครับว่า อัลฮิลาลสนใจจริงๆนะสำหรับตัวของราฟินยาแต่สถานการณ์ยังคงเหมือนกันกับที่สื่อสเปนรายงานว่า เรื่องของค่าตัวไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นเรื่องของจะทำยังไงให้นักเตะอยากย้ายไปซาอุ นักเตะยังไม่อยากย้ายไปซาอุครับนี่คือเรื่องของการโน้มน้าวใจครับ ส่วนนิโก้วิลเลียมยังคงตอบสื่อเหมือนเดิมเลยครับว่า ตัวผมยังคงมีความสุขดีกับบิลเบาที่นี่คือบ้านของผม ผมต่อสัญญาไปเพราะผม very very happy here ผม มีความสุขมากๆกับที่นี่นะฮะยังคงยืนยันคำเดิมนะครับ ส่วนเอเบเรชีเอเช่นะครับเป็นปีกของคริสตัลพาเลซแล้วก็ติดทีมชาติ อังกฤษชุดนี้ไปด้วยนะฮะในศึกยูโรนะฮะแต่ยังแทบลงเล่นแค่ไม่กี่นาทีเองมั้งนะฮะไม่มั่นใจ โอเค คือเรามีข่าวเมื่อวันสองวันเนี่ยเริ่มมีข่าวว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลสนใจจริงนะ ติดต่อหาเอเย่นไปอะไรแบบเนี้ย โรมาโน่ออกมาตอบเรื่องนี้ครับนะโรมาโน่ตอบใน Playback ครับ นะ แอปพลิเคชัน Playback โรมาโน่ตอบว่า เขาไม่ได้ถึงขั้นปฏิเสธนะว่าลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจ แต่เขาใช้คำว่า nothing advanced ยังไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เป็น advanced in negotiation ยังไม่มีการเจรจาที่เป็น advanced คืบหน้าขนาดนั้น สถานการณ์ตอนนี้ยังคง still in the early stage ยังคงอยู่ใน stage เบื้องต้น นั่นแปลว่าลิเวอร์พูลติดต่อจริง อาจจะติดต่อคุยกับเอเย่นแค่เบื้องต้นสอบถามข้อมูลแต่ไม่ได้คุยกันลึกว่าจะเอาแล้วนะ ยังอาจจะแค่ติดต่อสอบถามมากกว่านะเขาก็ย้ำแค่นี้ ดังนั้นยังไม่ถึงขั้นปฏิเสธครับโรมาโน่ไม่ได้ปฏิเสธ เพียงแต่ว่าอาจจะแค่ติดต่อสอบถามธรรมดาไงค่าตัวเท่าไหร่พร้อมย้ายไหมแค่นั้นอะแล้วก็เอากลับมาพิจารณาในเบื้องหลังกันก่อน ส่วนคนนี้มีข่าวด้วยครับ รูดี้กัตเลตินะครับสายข่าวประมาณ tier 3 tier 4เหมือนกันนะเขาก็บอกนะครับว่า ลิเวอร์พูลเชลซีแมนยูสนใจนะครับอเดล่าลุกแมนนะครับนะปีกตัวเก่งของอัตแลนตานะเขาบอกสนใจแล้วมีการแบบว่า internally discuss ครับคือการคุยกันภายในเอง เช่นลิเวอร์พูลคุยกันภายในเองเชลซีคุยกันภายในแมนยูคุยกันภายในว่าสนใจปีกคนนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ว่าอัตแลนตาก็อยากจะเก็บนักเตะเอาไว้ แต่ถ้าอยากจะขายอัตแลนตาบอกว่าต้อง 60 ล้านยูโรขึ้นไป โอ้โห โก่งราคายับยับเลยนะผมว่าไม่มีใครซื้อหรอก 60 ล้านเนี่ยน่าจะยากนะ แต่อัตแลนตาเขาอยากเก็บ ทิ้งท้ายด้วยสีสันครับหลุยส์ดิอาซครับ แล้วก็รวมไปถึงวาตารุเอนโด แล้วก็คอตตัสซิมิกาครับทำกิจกรรมนะ กับสปอนเซอร์อะไรนะ อะไรเนี่ย Orient Innovation อะไรเนี่ยนะโอริออนผมไม่รู้ผมอ่านถูกอ่านผิด 3 คนนี้เป็นตัวแทนเนาะไปทำกิจกรรมนะครับ กับเด็กๆลิเวอร์พูลนะ อันนี้คือเด็ก เด็กเยาวชนลิเวอร์พูล U9 เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะ ก็คือเหมือนให้ทั้ง 3 คนช่วยกันสอนช่วยกันทำกิจกรรมเตะบอล นะ แล้วก็มีอันหนึงก็คือการเตะบอล crossbar challenge เตะบอลชนคาน ให้ช่วยหน่อยให้มีเด็กสักคนหนึ่งเตะบอลชนคานให้ได้แล้วก็จะชนะสำหรับภารกิจนี้อะไรแบบนี้นะ3คนนี้ก็ช่วยกันสอนนะครับทีนี้ในคลิปมาให้ดูฮะ เขาก็บอกว่าจะได้เห็นความเป็นแบบ แหมความเป็นโค้ชนะของทาง ซิมิการ์ดเหมือนกันนะแบบให้กำลังใจเด็กอ่ะลูกแรกนะเด็กคนหนึ่งชื่อทอมทอมทอมเพื่อนก็ตะโกนเชียร์กันอ่ะยิงเขิน แล้วก็ซิมิการ์ดก็บอกโอ้ unlucky นะโชคร้ายพลาดไปนิดเดียว ช็อตที่2คนที่2ชื่อโรมันนะครับโรมันเนี่ยหัวจะหยิกๆหน่อยหัวฟูๆหน่อยยิงอันนี้แบบเกือบโดนจริงๆโอ้โหแบบเฉียดไปนิดเดียวอ่ะแล้วก็มาถึงคนนี้จริงๆอาจจะยิงหลายคนแล้วล่ะแต่เขาคัดมาให้ดู3คนเนาะ พอมาถึงคนนี้เนี่ยซิมิการ์ดเข้ามาหาเด็กคนนี้นะครับว่าคนนี้ เนี่ยคนนี้จะผมสั้น ซิมิการ์ดบอกว่า หายใจลึกๆนะ take a big breath นะหายใจลึกๆแล้วก็โฟกัสที่ลูกบอลนะไอ้หนู focus to the kick to the ball นะโฟกัสแค่การยิงอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรมากนะเข้าใจใช่ไหมนะแล้วก็ สู้ๆ come on ไอ้หนู ไอ้หนูนี่แม่งเดาะบอลขึ้นมาก่อนตึ๊บตึ๊บแล้วก็บุก โดนคานแล้วก็โอ้โหเฮกันลั่นเลยนะฮะนี่ เป็นแบบช็อตที่เฮกันลั่นเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า อันนี้เป็น สีสันที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับแล้วก็เสื้อช่องโคตรแอ็คนะครับรอบทิ้งท้ายรอบเก็บตกนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ29มิถุนายนเตรียมตัวให้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์มาให้ในวันพรุ่งนี้นะฮะ เสื้อช่องโคตรแอ็ครอบทิ้งท้ายรอบเก็บตกสุดท้าย7วันสุดท้ายครับ29มิถุนายนถึงวันที่5กรกฎาคมเท่านั้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับใครที่ยังพลาดรอบนั้นแล้วยังอยากได้ก็มาสั่งซื้อกันได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากติดต่อลงสปอนเซอร์ลงโฆษณาช่องโคตรแอ็คนะครับ หรืออยากร่วมงานอะไรกันลอง inbox มาพูดคุยกันในเพจโคตรแอ็คกันก่อนได้นะครับหรือ IG เพจโคตรแอ็ค inbox มาได้นะครับวันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสาร สามารถกดสมัครสมาชิกนะครับหรือ donate ส่ง Super Chat Super Sticker สนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้โดยตรงนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ